โอ้ยวันนี้นะครับมีความสุขจังเลยตลอดทั้งชั่วโมงเนี่ยก็ได้นั่งนะครับให้พี่ซันไปยืนบ้างวันนี้
ใช่ไหมหลังจากที่พัดต้องอ่านสองข่าวติดกันเนี่ย
พี่ซันได้อ่านสองข่าวไปวันนี้ข่าวก็เป็นสกู๊ป
ใช่ไหมฮะ
มีความสุขจริง
สลับกันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเป็นพัดยืนนะฮะ
ๆนะ ใช่อ่ะ
มาดูช่วง True Vision Update นะครับใช่ใช่
ครับ
เรื่องราวเรามีเรื่องราวของ The Story of Mom and Me นะครับเรื่องเล่าเรากับแม่ปี
ครับ
3 ครับ อีกหนึ่งโครงการดีๆจาก True ครับที่ได้สานต่อโครงการ The Story of Mom and Me เรื่องเล่าเรากับแม่ครับซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 ครับภายใต้แนวความคิดแม่แม่ผู้ให้ครับเพื่อเป็นการสื่อสารเรื่องราวให้การให้ที่ยิ่งใหญ่ของแม่ที่มีต่อลูกรวมถึงความรักระหว่างแม่ความผูกพันระหว่างแม่และลูกครับ
ครับ
โดยนายธีรศักดิ์อรุณเริ่มวัฒนะผู้อำนวยการกลุ่มด้านบริหารแบรนด์และการสื่อสารเพื่อสร้างแบรนด์บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนครับได้จัดทำโครงการสานต่อนะครับเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอีกทั้งยังจัดทำคลิปวิดีโอให้ได้รับชมผ่านสื่อออนไลน์และเชิญชวนลูกๆนะครับร่วมกันแชร์ภาพบอกรักแม่และติดแท็ก True Mom and Me หนึ่งรูปที่ถูกแชร์ครับทาง True เนี่ยจะร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชินีศูนย์การแพทย์เฉพาะทางโรคเด็กสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีอีกด้วยครับ
ใช่ครับสำหรับกิจกรรม The Story of Mom and Me นะครับปีนี้ก็ทางทูร่วมกับโรงพยาบาลเด็กก็จัดมาเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ แล้วก็ในปีนี้พิเศษกว่าปีที่ผ่านมา เพราะว่านอกจากที่เราจะช่วยรณรงค์เพื่อหารายได้ในการสมทบทุนสร้างอาคารผู้ป่วยเด็ก 80 พรรษามหาราชินีนะครับโดยการส่ง SMS แล้วนะครับ ปีนี้เรามีกิจกรรมน่ารักน่ารักนะครับ เราชวนศิลปินว่าจะเป็นน้องแพนเค้กคชา AF แล้วก็น้องนนท์ The Voice นะครับมาออกแบบเสื้อน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ วันแม่ปีนี้เราอยากรณรงค์ให้ทุกคนนะครับ หันกลับมามองแม่ตัวเอง แล้วก็อาจจะ ถามตัวเองว่าวันนี้เราให้อะไรกลับไปที่แม่ของเราแล้วหรือยังนะครับ ภาพถ่ายทุกภาพนะครับที่เราถ่ายคู่กับแม่นะครับ และเราแฮชแท็กผ่าน IG หรือ Facebook นะครับ มาที่ True Mom and Me นะครับ ทุกภาพที่แฮชแท็กมานะครับ ทาง True เราจะบริจาค 12 บาทนะครับให้กับโรงพยาบาลเด็กนะครับในการหาทุนสร้างอาคารผู้ป่วยเด็กนะครับ กิจกรรมที่เราจัดมาให้ก็มีหลายอย่างว่าจะเป็นตัวที่เป็นแอปพลิเคชัน Autistic App นะครับว่าจะเป็นเรื่องการทำกิจกรรมเพื่อเสริมทักษะความรู้หรือการทำของเล่นเด็กได้ด้วยตัวเองอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมน่ารักๆที่อยากให้แฟนคลับ ของศิลปินแล้วก็ทางคุณแม่ แล้วก็เด็กๆได้มีโอกาสทำร่วมกันนะครับ
เ
นอกจากในปีนี้นะครับจะมีการเปิดตัวแอปพลิเคชันนะครับ True Autistic App แล้วนะครับทาง True นะครับก็ยังได้มีกิจกรรมพิเศษให้เหล่านักร้องนักแสดงไม่ว่าจะเป็นนะครับคุณแพนเค้กเขมนิจนะครับตี F4 นนท์นะครับ The Voice 1นะครับก็ได้มีการร่วมกันทำกิจกรรมกับน้องๆเด็กพิเศษอีกทั้งก็ยังมีการพูดถึงและก็ฝากถึงทุกคนให้ร่วมกิจกรรมกับโครงการดีๆแบบนี้อีกด้วยครับ
ในนามผู้ใจดีโรงพยาบาลเด็กนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมดีๆกับ True นะคะเป็นปีที่ 3 แล้ว ในโครงการ The Story of Mom and Me เรื่องเล่าเรากับแม่ค่ะ ก็ปีแรกก็จะเป็นสมุดภาพกับคุณแม่นะคะ ปีที่ 2 เป็นเพลงนะคะ ความหมายดีมากๆเลย แล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ ดีไซน์เสื้อนะคะ เรากับแม่ออกมานะคะ ก็ตัวละ 299 บาทค่ะ ก็ใครที่สนใจรายได้ทั้งหมดนะคะ จะสมทบทุนให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะ แล้ววันนี้ได้ร่วมกิจกรรมกับน้องๆเด็กๆเขาเรียกว่าทำเสริมความคิดสร้างสรรค์นะคะ ด้วยถุงเท้าเนี่ยแต่ละคนก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกัน คุณแม่คุณลูกก็จะช่วยกันน่ารักมากค่ะ
ใครอยากที่จะ ร่วมสมทบทุนนะครับบริจาคหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยหรือว่าอยากจะซื้อเสื้อนะครับก็ตัวละ 299 บาทนะครับมีทั้งหมด 3 ลายนะครับผมรายได้เนี่ยก็เอาไปสมทบทุน ของมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะครับผม สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ weloveshopping.com นะครับหรือว่าติดต่อมาที่โรงพยาบาลเด็กโดยตรงเลยนะครับอยากจะบอกว่าช่วยรีบนิดนึงนะครับเพราะว่าหมดเขตเนี่ยสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับผม
ก็จริงๆต้องบอกว่าขอฝากโครงการดีๆอย่างนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เราอยู่กันมาถึงปีที่ 3 และสำหรับโครงการดีๆอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นทางซื้อเสื้อหรือบริจาคโดยตรงเข้ามาเลยอยากให้มาร่วมกันเยอะๆครับเพื่อที่กิจกรรมดีๆอย่างนี้จะได้มีกันต่อไปเรื่อยๆแล้วก็สำหรับน้องๆที่ลำบากจะได้มีโอกาสดีๆอย่างนี้ได้อยู่เรื่อยๆ
นะครับเมื่อกี้เนี่ยก็ได้เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับแต่ว่าที่ได้เห็นกันไปนะครับทุกคนเนี่ยโอ้โหรู้เลยว่าโตขึ้นไปจะเป็นยังไง
ครับ ใช่เพราะว่าคุณแม่ <laughs> ทุกคนหน้าเหมือนคุณแม่ไง
เป๊ะเลย
อย่างคุณแพนเค้กเมื่อกี้นะคุณแม่กับเขานี่หน้าเป๊ะเลยเวลาคุณแพนเค้กนี่อายุมากไปนี่เหมือนเลย
ใครจะมาจีบนี่รู้เลยนะครับว่าตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ครับ
ครับ
มาพูดถึง True Vision Update ของเราดีกว่าครับวันนี้เนี่ยจะมีเรื่องราวทางช่องของ Excite เนี่ยมาฝากกันครับ
ครับ
Two are bulging bodybuilders. And two are skin and bone.
มาติดตามเรื่อง ราวของชาย 4 คนที่มีรูปร่างต่างกัน แต่มีเป้าหมาย เดียวกันคือการ
Before they can start their rapid transformation, they need to have their health and fitness checked out.
ออกกำลังกายเพื่อเสริม สร้างกล้ามเนื้อ ให้มีร่างกายที่สวยงาม คนหนึ่งมีรูปร่างค่อนข้างอวบ แต่อยากจะมีกล้ามเนื้อ และอีก 2 คนนะครับก็เป็นวัยรุ่นที่มีรูปร่างผอมบาง ทั้ง 4 คนนะครับต้องมาอยู่ภายใต้การควบคุมอาหาร และกำหนดการออกกำลังกายโดยแพทย์ นักโภชนาการและเทรนเนอร์เป็นเวลาถึง
Four men, four very different shapes and sizes.
3 เดือน ทุกคนต้องมีวินัยและการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี รวมทั้งมีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งมีอะไรที่ควรหรือไม่ควรรับประทาน
They're not alone.
มาดูกันนะครับว่าทั้ง
80% of British men hate the way they look.
4 จะประสบความสำเร็จหรือไม่ติดตามในฟิตหุ่นเฟิร์มเพิ่มหุ่นเป๊ะ
And as they pursue their ideal shape, they're splashing out more than £1 billion a year on gym memberships and health supplements.
วันจันทร์ที่ 25 สิงหาคมนี้ เวลา 20:30 นทาง ช่อง True Excite ครับ
ไปดูกันนะครับฟิตหุ่น firm
นะฮะ
นะครับเราจะได้มีหุ่น firm กันบ้าง
ครับ
นะครับผมแน่นอนครับอย่างที่ได้ย้ำกันไปมาหลากหลายวันแล้วนะครับว่าเราสามารถติดตาม True Vision ของเรานะครับได้ผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ True Visions Anywhere ครับสามารถหาดาวน์โหลดกันได้แล้วด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีหนึ่งช่องทางที่สามารถดูกันได้ง่ายๆเลยครับ
ใช่ครับ
เข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วก็ search คำว่า True Inside Channel นะครับก็จะมีเรื่องราวของเราเนี่ยจะมีการอัปโหลดเข้าไปก็สามารถมาติดตามกันได้นะครับ
ใช่ เรียกว่าง่ายขึ้นอีกช่องทางหรือว่ากด subscribe ไว้ก็ได้นะฮะเวลามีอะไรดีๆมันจะได้แบบเด้งขึ้นมาใน YouTube นี้นะฮะ
จริงเหรอผมยังไม่เคยอย่างวันนี้ต้องกลับไปลองทำดูแล้วแหละ
ใช่ครับผมแล้วก็สามารถพูดคุยกับเรานะครับได้ครับผ่านทางอีเมลนะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้
ครับ ไกลแล้วครับ
รวมถึง Facebook แล้วก็ Instagram นะฮะไม่เคยทัน
ไปไกลแล้วครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ